สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย ในวันนี้ผมมีข่าวสารรถมอเตอร์ไซค์ใหม่จากทางค่ายเขียวมาอัปเดตให้เพื่อนๆรับชมกันนั่นก็คือ Kawasaki KLR650 โฉมใหม่ ซึ่งต้องบอกว่าที่จริงแล้วผมเองได้เคยทำคลิปวิเคราะห์รถโมเดลใหม่ทั้งสิ้น 6 โมเดลจากทาง Kawasaki ไปตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้ว klr650 เป็นหนึ่งในนั้น ถ้าใครยังไม่ได้รับชมคลิปนั้นก็สามารถกดดูที่ปุ่มตัว i ด้านขวาบนได้เลยครับ และหลังจากนั้นผ่านมาประมาณเดือนครึ่งก็คือช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนของปีที่ผ่านมา Kawasaki ก็ได้มีการเปิดตัวรถใหม่ครับ แต่ว่ากลับเปิดเพียงแค่ 5 รุ่นหายไป 1 โมเดล นั่นก็คือตัว klr650 ที่ถูกดึงเอาไว้ก่อน เป็นเวลา 2 เดือนก่อนที่จะมาประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนี้ ต้องเรียกได้ว่า klr650 คันใหม่นี้ ถือเป็นการปรับเปลี่ยนอย่างยิ่งใหญ่ครั้งแรกในรอบ 10 ปีเลยทีเดียว เริ่มกันตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกก็ถูกปรับเปลือกนอกใหม่ทั้งหมด แต่ยังคงเน้นความแข็งแกร่งบึกบึนและก็ดุดันในแบบฉบับรถแอดเวนเจอร์พันธุ์แท้ และลุยได้มากกว่า Versys 650 ตัวชุดโคมไฟหน้านี้ถูกยกมาจาก Z400 ส่วนไฟท้ายและไฟเลี้ยวก็ยังคงเป็นหลอดไส้ โดยชุดไฟเลี้ยวทั้งหน้าและหลังก็เป็นพิมพ์นิยมที่ใช้มาตั้งแต่ตัว Ninja 250 โฉมปี 2011 ส่วนตัวไฟท้ายก็ดูแล้วคล้ายกับตระกูล KLX 250 จับวางคว่ำ นอกจากนั้นก็ยังมีการติดตั้งในส่วนของชุดการ์ดแฮนด์ rack ด้านท้าย ยางครอบแกนโช้ค ซึ่งทั้งหมดนี้ถือได้ว่าเป็นออปชันพื้นฐานสำหรับรถ Adventure Bike ในกลุ่มนี้ที่ควรจะมีสำหรับตัวชุด Crash Bar ไฟตัดหมอก แล้วก็ปี๊บด้านหลังจะเป็นออปชันเสริม รายละเอียดการปรับปรุงในส่วนอื่นๆของ klr650 ใหม่นี้ ก็จะมีทั้งในส่วนของ windshield ใหม่ที่สามารถปรับความสูงต่ำได้ 2 ระดับ และมันก็มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ชุดมาตรวัดก็มีการปรับใหม่หันมาใช้เป็นรูปแบบดิจิตอลตามยุคสมัยใหม่ ระบบกันสะเทือนก็ได้มีการปรับ setting ใหม่ ด้านหน้าเป็นโช้คอัพหัวตั้งขนาดแกน 41 มิลลิเมตร ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวแบบมี sub tank ที่สามารถปรับเซตค่าสปริง preload และ rebound ได้ โดยยังคงวางอยู่บนกระเดื่องทดแรงอันเป็นเอกลักษณ์ของ Kawasaki และสิ่งที่บ่งบอกได้ว่ารถรุ่นนี้ตระกูล KLR นั่นก็คือชุดล้อที่เป็นแบบซี่ลวดรัดด้วยยางกึ่งหนามขนาดด้านหน้า 21 นิ้ว สวมยาง 90/90 ด้านหลังล้อเป็นขอบ 17 นิ้ว สวมยางไซส์ 130/80 ทางฝั่งของระบบเบรกเองทางด้านหน้าจะเป็นจานเดี่ยวขนาด 300 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับตัวปั๊มคาลิเปอร์ 2 ลูกสูบ ด้านหลังเป็นจานดิสเดี่ยวขนาด 240 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับตัวปั๊มคาลิเปอร์ 1 ลูกสูบ ซึ่งรถ klr650 นี้จะให้ระบบ ABS มาเป็นออปชั่นเสริม สำหรับในเรื่องของหัวใจของมันยังคงเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมก็คือบล็อกสูบเดียวความจุ 652 cc Double Overhead Camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำ แต่มีการปรับปรุงในเรื่องของระบบหัวฉีดใหม่ แต่ยังใช้ระบบจุดระเบิดเป็นแบบ CDI เช่นเดิมเพื่อความสะดวกในการซ่อมบำรุง ส่วนชุดเกียร์ก็เป็นแบบ 5 สปีดคลัตช์มือและยังไม่มีการติดตั้งระบบ slipper clutch มาให้ สำหรับตัวเลขพละกำลังทาง Kawasaki ไม่ได้เคลมตัวเลขเอาไว้ครับ แต่ว่าบอกเพียงแค่แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 53 นิวตันเมตร ที่ 4,500 รอบต่อนาที ซึ่ง torque ระดับนี้ก็ต้องถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในสายแบบ Adventure ผสม Enduro บนรถที่มีขนาดตัวน้ำหนัก 213 กิโลกรัมเช่นนี้ ราคาของ KLR650 เริ่มต้นอยู่ที่ 669,900 เหรียญ คิดเป็นเงินไทยจะอยู่ราว 200,700 บาท รุ่นถัดมาคือ klr650 ABS ราคาขยับขึ้นมาอยู่ที่ 6,999 เหรียญ คิดเป็นเงินไทยประมาณ 29,700 บาท ขยับต่อมา klr650 Traveler ราคาอยู่ที่ 7,399 เหรียญ ราคาเป็นเงินไทยจะอยู่ราวๆ 221,700 บาท และรุ่นสุดท้าย klr650 Adventure จะมีราคาอยู่ที่ 7,999 เหรียญ คิดเป็นเงินไทยก็จะอยู่ประมาณ 240,000 บาท ประเด็นต่อมาก็คือว่ามันจะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยหรือไม่ อันนี้ผมก็ต้องเรียนตามตรงครับว่า แม้จะได้เคยคุยกับทางผู้บริหาร Kawasaki Motor Enterprise ประเทศไทยไปแล้วว่าตัว klr650 มีฐานการผลิตอยู่ในประเทศไทยมายาวนานมากเกือบจะ 20 ปีแล้ว แต่เหตุผลที่ทาง Kawasaki ไม่จำหน่ายนั้น อันนี้ผมคาดเองนะครับว่า ณ ขณะนั้นกลุ่มลูกค้าที่จะซื้อรถแนวแบบสายดาก้าพวกนี้อาจจะยังน้อยครับ เทียบเท่ากับรถที่ใช้แบบ on road และถ้าเทียบกับตลาดปัจจุบันกลุ่มลูกค้ามีฐานที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น เห็นได้จากรถที่วางจำหน่ายในปัจจุบันก็เห็นได้ว่ามีให้เลือกมากมายหลายกลุ่มหลาย category รวมไปถึงหลายพิกัด CC ด้วยกัน ซึ่งตรงนี้ยังไงเราก็คงต้องมารอดูกันต่อไปในอนาคตครับว่าทิศทางของ Kawasaki จะเป็นเช่นไร ยังไงผมก็ต้องขอฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกท่านติดตามพวกเรากันไว้ด้วยครับ ทั้งในส่วนของ YouTube Channel MotoRival นี้ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในขณะที่ตัว facebook.com/motorival ฝากเข้าไปกดไลค์และก็กดติดตามเป็นแบบ Favorite เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time วันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ